สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางร้านของเราก็มารีวิว เสื้อผ้าลินินนะคะ ตัวนี้เป็นลายน่ารักน่ารักนะคะทุกคนค่ะ ลินิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลินินสวยมาก สองลาย สองลาย เขาเรียกสองสี ลาย สองสี สองแบบค่ะ อ่ะ สองสี สองแบบค่ะทุกคน แหม ก็พูดไม่ถูกนะคะ สองสี สองแบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบ อ่า ไหลเลยนะคะ ไหลเลย แล้วก็เบิ้ลแขน ไหลเลยเบิ้ลแขนนะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์ได้ถึง สี่สิบหก เอ่อ ยาว ยี่สิบสอง เป็นปกตินะคะ พวกนี้เวลาลูกค้าจะใส่ไหลเลย มันจะตัวใหญ่กว่า กว่าปกตินิดนึงนะคะ สี่สิบหก ซึ่งจริงๆแล้วก็ลูกค้าที่เคยใส่ สี่สิบ สี่สอง ประมาณนี้แหละค่ะ สี่สี่ อย่างเงี้ย ก็จะใส่ตัวนี้ได้ค่ะ ก็มีสองสี ลายน่ารักมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ เอ่อ ความยาวแค่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะทุกคน สำหรับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ อืม แขนเลยไหล่ เอ้ย <laughs> แขนเลยศอกค่ะทุกคน อุ้ย วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะ พูดผิดพูดถูก อ่า สมองค่อนข้างเสื่อม เอ่อ แขนเลยศอกค่ะ เป็นปกเชิ้ตเหมือนกัน แต่ตัวนี้ขนาดไซส์ได้ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้คือเป็นมาตรฐานได้ สี่สิบสี่ นิ้ว ถ้าคนที่ใส่ สี่สิบ เสื้อผ้าไซส์ สี่สิบสี่ ก็จัดได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ พี่มณฑามองว่า สี่สิบสอง กับ สี่สิบสี่ ก็พอจะใส่ด้วยกันได้นะคะ เอ่อ ตัวนี้ก็ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วเหมือนกันค่ะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว เป็นตัวไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็ขนาดไซส์ สี่สิบสี่ ซึ่งสามารถที่จะใส่กับกางเกงขาตรง ขาบานได้สวยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ยี่สิบสอง นิ้วก็จะประมาณสะโพกบนเนาะ อืม อยู่เหนือเหนืออยู่ เอ่อ ประมาณว่าน่าจะเสมอสะโพกล่างแต่ไม่ปิดนะ ไม่ปิดมากนะคะตัวนี้ สีสวย บอกได้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลย เป็นสีที่ค่อนข้างหวาน แล้วก็หากางเกงใส่ได้ไม่ยาก คือได้แทบทุกสีเลย เพราะพื้นเป็นขาว ส่วนลาย จับลายไปคู่กางเกงได้เลยค่ะทุกคน ซึ่งสามารถแมทกันได้แทบทุกสี อย่างนางแบบเห็นไหมคะ ตัวแขนสั้นก็ใส่กับยีนก็น่ารัก เพราะฉะนั้นอันนี้จะใส่ได้ มองว่าใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะทุกคน ก็ใส่ได้หลายโอกาสด้วย เออ สวยงามมากๆนะคะ อ่า หากสนใจก็แอดไลน์ด้านบนได้เลย ราคาเดียวค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ ทักพี่มณฑาได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ ทักมานะคะ งานมีไม่เยอะแล้วนะคะ มีไม่เยอะนะคะทุกคนค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากร้านของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบายค่ะ